ทุกเสียงที่คุณได้ยิน อาจไม่ใช่เสียงจากโลกนี้ ยินดีต้อนรับสู่ขนลุก Thailand ปิดไฟ ใส่หูฟัง แล้วไปหลอนพร้อมกัน เล่ากันว่า ณ วัดเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยามค่ำคืนมักได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ว่ากันว่าคือเสียงของแม่นาคที่ยังคงห่วงหาลูกน้อย ชาวบ้านเล่าว่า ใครที่ได้ยินเสียงนั้น จะต้องรีบหลับตาลง แล้วท่องบทสวดมนต์ หากลืมตาขึ้น อาจได้เห็นเงาตะคุ่มๆ ที่เลือนราง แต่ถ้าใครใจไม่แข็งพอ อาจถึงขั้นล้มป่วย แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ นักโบราณคดีเคยขุดพบโครงกระดูกทารกใต้ฐานพระประธานในอุโบสถ ทำให้หลายคนเชื่อว่า เสียงกระซิบนั้นอาจไม่ใช่แค่ความห่วงใย แต่เป็นความแค้นที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน คุณล่ะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่ แล้วถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบ คุณจะทำอย่างไร ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุก Thailand แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า